สวัสดีครับ ผมนาวาโทเทพนิมิตนาอุดมนะครับ ชื่อเล่นชื่อ เอ นะครับ บางคนก็อาจจะเรียกว่าเสเอนะครับ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าครูเทพก็ได้นะครับปัจจุบันผมเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือนะครับ หรือที่รู้จักกันในนามของโรงเรียนจ่าสื่อสารทหารเรือนะครับวันนี้ที่ผมจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ คืออยากจะมา คุยในเรื่องของเส้นทางของการรับราชการนะครับ ชีวิตของข้าราชการ เพราะว่ามีหลายๆท่านเนี่ยนะครับที่สอบถามเข้ามานะครับ ทั้งทาง inbox มาทางเพจทาง Facebook หรือว่าทาง ไลน์ มานะครับ ก็สอบถามในเรื่องของเส้นทางการรับราชการว่าเป็นอย่างไร ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ลูกหลานเนี่ยได้เข้ามารับราชการเป็นทหารเรือบ้าง จะเป็นยังไงนะครับ รวมทั้งสอบถามในเรื่องของการเรียงลำดับการนับชั้นยศของทหารเรือเป็นยังไง ก็มีหลากหลายคำถามนะครับที่เพื่อนๆถามกันเข้ามา วันนี้ก็ผมขออนุญาตนะครับ ถือโอกาสมาคุยให้ฟังนะครับ แล้วก็จะได้เคลียร์ได้อธิบายในเรื่องของคำถามต่างๆ ที่ถามกันเข้ามาด้วยนะครับ ก่อนอื่นผมแนะนำตัวนิดนึงนะครับ ผมเองเป็นเด็กบ้านนอกนะฮะบ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ซึ่งหนองบัวลำพูก็เป็นจังหวัดที่แยกออกมาจากจังหวัดอุดรธานีนะครับผมจบชั้นม สาม จากโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ก็คือเป็นโรงเรียนที่เดิมเนี่ยเปิดสอนถึงแค่ในระดับประถมศึกษาปีที่หกใช่ไหมครับ แล้วก็มีการขยายให้เปิดสอนได้ถึงระดับชั้นม สาม เพื่อให้โอกาสเด็กบ้านนอกอย่างผมเนี่ยที่อาจจะขาดโอกาสนะครับ ไม่ได้มีโอกาสได้เดินทางไปเรียนในระดับมัธยมในโรงเรียนในเมืองเนี่ยให้อย่างน้อยได้มีโอกาสได้จบถึงชั้นม สาม นะครับ ซึ่งเป็นโครงการของรัฐบาลในสมัยนั้น ผมเองเนี่ยจบโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษานะครับ ที่โรงเรียนบ้านหินตลาดนะชื่อเดิมนะครับ เป็นรุ่นที่สองนะฮะ เป็นรุ่นที่สองก็ แล้วก็พอจบม สาม ปุ๊บก็มาสอบเข้าโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอนะครับ ระหว่างที่เรียนมัธยมอยู่เนี่ยก็มีความฝันที่อยากจะเป็นหมอนะฮะ เห็นคุณหมอใส่ชุดกาวสีขาว ได้ช่วยชีวิตคนได้รักษาผู้ป่วยอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าผมอยากทำอย่างนั้น มีความอยากเป็นหมอ มีความใฝ่ฝันมากๆเลยนะ คราวนี้ก็มีเพื่อนที่สนิทกันเนี่ยเขาบอกว่า เอ้ย ถ้าเกิดนายอยากจะเป็นหมอเนี่ย ไปสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารสิ ตอนแรกผม ผมก็งงมาก เอ้ย อยากเป็นหมอให้ไปสอบเข้าเตรียมทหารทำไม มันไม่น่าจะเกี่ยวกันใช่ไหมครับ แต่ว่าเพื่อนเขาอธิบายว่า คือการสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ยง่ายกว่าการสอบ entrance สมัยนั้นจะมีการสอบ entrance เข้ามหาวิทยาลัยใช่ไหมครับ ผมก็ถามเพื่อนว่า เอ้า มันง่ายกว่ายังไง เพื่อนก็บอกว่า คือการสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ย เตรียมทหารเขาไม่รับผู้หญิง เขารับแต่ผู้ชาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราตัดคู่แข่งที่เป็นผู้หญิงออกไปเลยครึ่งนึง โอ้ ง่ายกว่า entrance จริงๆซะด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้าผมก็ถามต่อว่า เอ้า แล้ว แล้วยังไงสอบเข้าเตรียมทหาร เพื่อนก็บอกว่าเมื่อสอบเข้าไปเป็นนักเรียนเตรียมทหารได้แล้วเนี่ย ก็ให้ไปเลือกเหล่าแพทย์ อ่าเลือกเป็นเหล่าแพทย์เลยพอจบมาก็ได้เป็นหมอไงหมอทหารนะได้ได้เป็นหมอสมใจได้ประดับยศเป็นนายร้อยห้อยกระบี่นะฮะได้รับพระราชทานกระบี่จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้บรรจุเข้ารับราชการทันทีมีรถลาม้าช้างลูกน้องอะไรทุกอย่างพร้อมสรรพเลยโอ้โหเราอยากเป็นหมออย่างเดียวมันแถมยศยศแถมยศแถมตำแหน่งแถมกระบี่แถมให้เยอะแยะเลยเอาไหมครับอย่างนี้ก็น่าสนใจมากเลยผมก็เลยตัดสินใจเอาฮะลองมาสอบดูนะครับก็ปรากฏว่าบังเอิญสอบติดนะฮะก็ด้วยอาจจะด้วยความมีโชคดีด้วยส่วนหนึ่งนะฮะแต่ว่าก็มาจากเรื่องของความตั้งใจในความในการมุ่งมั่นที่จะสอบเข้าตอนนั้นด้วยนะฮะเป็นหลักนะครับแล้วก็สอบติดโรงเรียนเตรียมทหารนะฮะแต่พอเข้ามาเรียนที่โรงเรียนเตรียมทหารเนี่ยภายหลังถึงได้มารู้ว่าเขาไม่มีเหล่าแพทย์ให้เลือกนะ ก็เลยไม่ได้เป็นหมอฮะปัจจุบันก็เลยรับราชการเป็นทหารนะครับแล้วก็ ทีนี้ในส่วนของคำถามเนี่ย ที่หลายๆท่านถามเข้ามาในเรื่องของการนับยศการเรียงลำดับชั้นยศเนี่ยเป็นยังไงบางคนจะสับสนมากโดยเฉพาะถ้าเป็นเหล่าทหารเรือเนี่ยนะครับการเรียกชื่อยศต่างๆเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับเหล่าทหารบกใช่ไหมฮะทหารบกเนี่ยเราอาจจะคุ้นเคยเนาะนะครับก็จะมีจ่าตรีจ่าโทจ่าเอกเนี่ยไล่มานะฮะจ่าสิบตรีจ่าสิบโทจ่าสิบเอกร้อยตรีร้อยโทร้อยเอกไล่ไปจนถึงนายพลเนี่ยใช่ไหมครับคราวนี้ของในส่วนของทหารเรือเนี่ยเราก็จะเริ่มจาก ชั้นชั้นยศแรกก็คือพลทหารนะพลทหารก็คือทหารเกณฑ์นั่นเองนะฮะที่ที่จับใบแดงใบดำเข้าไปหรือว่าที่สมัครใจเข้าไปเป็นทหารนะครับก็จะเป็นชั้นยศที่หนึ่งเป็นพลทหารถัดมาก็จะเป็นจ่าตรีนะครับสูงจากจ่าตรีขึ้นมาก็จะเป็นจ่าโท ถัดขึ้นมาก็จะเป็นจ่าเอกนะฮะแล้วก็สูงจากจ่าเอกขึ้นมาอีกก็จะเป็นพันจ่าตรี นะครับจากพันจ่าตรีก็เป็นพันจ่าโท จากพันจ่าโทก็เป็นพันจ่าเอก นี่คือสูงสุดของเราเรียกว่าในทหารชั้นประทวนนะฮะในระดับชั้นประทวนเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ยศพันจ่าเอกนะครับอีกทีนะครับจ่าตรีจ่าโทจ่าเอก พันจ่าตรีพันจ่าโทและก็พันจ่าเอกนี่คือของนายทหารชั้นประทวนนะฮะส่วนอีกชั้นหนึ่งเราเรียกว่าเป็นนายทหารชั้นสัญญาบัตรนะครับชั้นสัญญาบัตรนี้ก็คือเป็นว่าง่ายๆคือเป็นนายร้อยนั่นเองนะครับก็คือจะไล่จากถ้าเป็นทหารเรือเนี่ยเขาจะไม่เรียกว่าร้อยร้อยตรีเนาะถ้าทหารบกเขาเรียกร้อยตรีร้อยโทร้อยเอกใช่ไหมฮะทหารเรือเขาจะเรียกว่าเรือตรีแล้วก็ขึ้นมาเป็นเรือโทเรือเอก นาวาตรีนาวาโทนาวาเอกนะนาวาตรีก็คือพันตรีนั่นเองในในส่วนของทหารบกเนาะนะครับเทียบยศกันอย่างนี้ถ้านาวาโทก็พันโท นาวาเอกก็พันเอกนะครับแล้วก็ถัดขึ้นไปก็จะเป็นนายพลฮะก็จะเป็นพลเรือตรีพลเรือโทแล้วก็พลเรือเอกสูงสุด นะครับอ่ะอีกทีนะครับถ้าเป็นนายทหารชั้นสัญญาบัตรก็จะมีเรือตรีเรือโทเรือเอก นาวาตรีนาวาโทนาวาเอก พลเรือตรีพลเรือโทและพลเรือเอกนะครับนี่คือชั้นสัญญาบัตรอ่ะคราวนี้ที่มาของการเป็นข้าราชการนะครับในแต่ละระดับอ่ะถ้าเป็นนายทหารชั้นประทวนนะครับก็คือตั้งแต่จ่าตรีจ่าโทจ่าเอกไล่มาเนี่ยเริ่มต้นก็คือเป็นจ่าตรีนะครับจะมาจากไหนหนึ่งมาจากที่เป็นพลทหารตอนแรกจำได้ไหมครับที่จับใบแดงใบดำเข้ามาแล้วเป็นพลทหารพอรับราชการครบสองปีสมัครต่อเราไม่ก็มีการสอบนะฮะพอสมัครต่อแล้วก็มีการสอบสอบสอบได้ก็ได้เป็นจ่าตรี โอเคไหมครับจ่าตรีแล้วก็ไล่ไปฮะเลื่อนยศจ่าตรีจ่าโทจ่าเอกพันจ่าตรีพันจ่าโทพันจ่าเอกไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าอีกส่วนหนึ่งคือ การเป็นนายทหารชั้นประทวนเนี่ยที่จะติดยศจ่าตรีเนี่ยนะครับก็จะมาจากส่วนที่เป็นส่วนหลักเลยคือการเป็นนักเรียนจ่า การเป็นนักเรียนจ่าการเป็นนักเรียนจ่าคืออะไรคือในแต่ละปีเนี่ยนะครับกองทัพเรือจะเปิดรับสมัครบุคคลพลเรือนสอบเข้ามาเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือ นะครับใครสอบผ่านสอบเข้ามาได้จะได้มาเรียนอีกสองปีนะฮะพอสองปีปุ๊บจบมาก็จะติดยศเป็นจ่าตรีเลยแล้วก็ไล่เลื่อนยศไปตามลำดับครับจ่าตรีจ่าโทจ่าเอกพันจ่าตรีพันโทพันจ่าเอกแล้วก็ สามารถที่จะข้ามได้นะครับเมื่อเมื่อถึงเวลาสมมุติว่ารับราชการได้มาเป็นจนพันจ่าเอกแล้วเนี่ยสูงสุดของนายทหารชั้นประทวนแล้วเนี่ยก็จะมีการเปิดให้สอบนะครับแล้วก็สอบไปเป็นเรือตรีเรือโทเรือเอกแล้วก็ไต่เต้าข้ามไปจนถึงเป็นนายพลได้เช่นเดียวกัน นะครับอ่ะกลับมาที่ในส่วนของการเป็นนักเรียนจ่านะครับการเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือนะครับจะรับสมัครจากบุคคลพลเรือนที่จบการศึกษาชั้นม หก หรือเทียบเท่านะจะเป็นม หก เป็นปวชเป็นเรียนกศนอะไรก็ได้ที่เป็นม หก หรือเทียบเท่าที่กระทรวงศึกษารับรองเนี่ยนะครับ แต่ละปีก็จะมีการเปิดรับสมัครสอบแข่งขันกันเข้ามานะครับในแต่ละปีเนี่ยจากสถิติที่ผ่านมาก็จะรับสมัครอยู่ประมาณปีละ หนึ่งพัน นายนะปีละ หนึ่งพัน นายที่จะเข้ามาเป็นนักเรียนจ่านะครับนั่นหมายความว่าน้องๆที่จบม หก ปุ๊บนะฮะกำลังมองหาที่เรียนเอ๊ะจะสอบเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยหรือจะไปเรียนที่ ที่ต่างๆนะครับในส่วนของโรงเรียนจ่าทหารเรือเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก อีกหนึ่งตัวเลือกที่น้องๆที่จบม หก แล้วมองหาที่เรียนอยู่เนี่ยจะสอบเข้ามาเป็นนักเรียนจ่าได้ นะครับคราวนี้ การเป็นนักเรียนจ่ามันดียังไง ดีข้อที่หนึ่งเนี่ยพอคุณเข้ามาเป็นนักเรียนจ่าปุ๊บเนี่ยนะครับหนึ่งเลยเรียนฟรีฮะ อันนี้จะเหมาะมากๆสำหรับคนที่ต้องการในเรื่องของการประหยัดทุนทรัพย์ในเรื่องของการศึกษาจะช่วยเหลือแบ่งเบาภาระทางด้านครอบครัวนะครับก็เข้าใจนะฮะว่าในส่วนของบางคนอย่างผมเองเนี่ยก็มาจากครอบครัวที่ไม่ไม่ก็ค่อนข้างจะยากจนนะครับเพราะฉะนั้นการที่ผมได้เข้ามาเรียนเป็นนักเรียนทหารเนี่ยก็ช่วยแบ่งเบาภาระในเรื่องของการศึกษาของครอบครัวไปได้นะครับเช่นเดียวกันครับเมื่อเข้ามาเป็นนักเรียนจ่าปุ๊บเนี่ยคุณก็จะได้ เรียนฟรีอันที่หนึ่งก่อนนะเรียนฟรีนะครับสองกินฟรีกินฟรีคืออะไรฮะจะมีเบี้ยเลี้ยงเป็นค่าอาหารให้นะครับน้องๆก็จะตัดภาระตรงนี้ไปเลยฮะเรื่องของการกินฟรีนะแล้วก็อยู่ฟรีนะครับเข้ามาอยู่ในโรงเรียนจ่าทหารเรือเนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนแบบอยู่ประจำนะครับเป็นโรงเรียนกินนอนมีการจัดเลี้ยงอาหารมีที่หลับที่นอนมีทุกอย่างดูแลให้พร้อมหมดเสร็จสรรพนะเรียนฟรีกินฟรีอยู่ฟรีอะไรอีกมีเงินเดือนให้ระหว่างเรียนด้วยนะฮะ นักเรียนจากชั้นปีที่หนึ่งที่สอบเข้ามาได้เนี่ยนะครับพอเข้ามาเป็นปีหนึ่งปุ๊บจะได้รับเงินเดือนนะฮะ สามพันเจ็ดสิบ บาท สามพัน อีกเจ็ดสิบ บาท กินฟรีเรียนฟรีอยู่ฟรีแล้วมีเงินเดือนให้ใช้ระหว่างเรียนด้วยนะครับก็มีน้องๆนักเรียนจ่าหลายคนฮะที่ได้อาศัยเงินเดือนเนี่ยส่งให้กับทางบ้านทางครอบครัวเก็บหอมรอมริบก็มีนะฮะนะฮะอาจจะไม่ใช่เงินที่มากมายเพราะว่ายังเป็นนักเรียนอยู่แต่ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่นอกจากตัวเองเนี่ยจะ ช่วยในเรื่องของค่าใช้จ่ายทางการศึกษาแล้วเนี่ยยังสามารถแบ่งเบาภาระนะครับแบ่งปันกลับคืนไปให้ทางครอบครัวได้ด้วย อ่านะครับนักเรียนจ่าชั้นปีที่หนึ่งนะครับจะได้รับเงินเดือนนะเดือนละ สามพันเจ็ดสิบ บาท ส่วนเมื่อเลื่อนชั้นนะครับมาเป็นนักเรียนจ่าชั้นปีที่สองนะครับจะได้รับเพิ่มอีกสองร้อยบาท ก็จะเป็นเงินเดือน สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท สำหรับนักเรียนจ่าชั้นปีที่สอง โอเคไหมครับอย่างนี้กินฟรีเรียนฟรีอยู่ฟรีมีเงินเดือนให้ระหว่างเรียนด้วยเจ็บป่วยรักษาฟรีฮะ มีสวัสดิการในเรื่องของการรักษาพยาบาลเจ็บป่วยนี่ดูแลให้รักษาฟรีหมดเลย เยี่ยมไหมครับแบบนี้นี่คือข้อดีของการเข้ามาเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือคราวนี้พอเป็นนักเรียนจ่าปุ๊บเรียนสองปีใช่ไหมครับพอจบสองปีปุ๊บได้รับการติดยศเป็นจ่าตรีอ่าเป็นข้าราชการชั้นประทวนนะฮะของกองทัพเรือก็คือเริ่มต้นที่จ่าตรีพอเป็นจ่าตรีปุ๊บเนี่ยนะครับจบมามีเงินเดือนฮะมีเงินเดือนมีเบี้ยเลี้ยงมีสวัสดิการต่างๆตัวเองเจ็บป่วยดูแลรักษาพยาบาลให้พ่อแม่เจ็บป่วยดูแลรักษาพยาบาลให้เป็นข้าราชการได้สิทธิ์ในเรื่องของสวัสดิการของข้าราชการเนี่ยเต็มที่เลย นะครับ จะเห็นว่าการเข้ามาเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือเนี่ยเพียงแค่สอบเข้ามาได้ในครั้งแรกเนี่ยนะครับเส้นทางชีวิตอนาคตนั้นเนี่ยก็คือมีมีอนาคตมีอาชีพที่มั่นคงนะครับรองรับเป็นอาชีพที่มีเกียรตินะฮะมีหน้ามีตาแล้วก็เป็นอาชีพที่ต้องบอกว่าเป็นที่ใฝ่ฝันของน้องๆหลายๆคนนะที่อยากจะแต่งเครื่องแบบเป็นข้าราชการเป็นทหารนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีโอกาสด้วยนะฮะในระหว่างที่เป็นนักเรียนจ่าเนี่ยพอเข้ามาเป็นนักเรียนจ่าชั้นปีที่หนึ่งเนี่ยนะครับในแต่ละปีเนี่ยจะมีโควต้าให้สอบพาส ข้ามขั้นเนี่ยไปเรียนที่โรงเรียนนายเรือได้เลย นะก็ในระหว่างที่เป็นนักเรียนจ่าชั้นปีที่หนึ่งเนี่ยนะครับคุณสามารถที่จะมีสิทธิ์สอบเพื่อ แข่งขันเข้าไปเป็นนักเรียนนายเรือได้เลยเป็นนักเรียนในเรือดีไงพอเรียนที่โรงเรียนเรือปุ๊บเหมือนผมเนี่ยฮะเรียนโรงเรียนในเรือห้าปีปุ๊บจบมาก็เป็นเป็นเรือตรีเลยเป็นนายร้อยเลยก็ข้ามมาเป็นนายทหารสัญญาบัตรได้เลยมันก็จะเร็วขึ้นในเรื่องของในเรื่องของการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอะไรพวกนี้ นะครับนั่นนั่นคือข้อดีของการเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือที่ผมจะมาแบ่งปันนะครับคราวนี้เนี่ยนะครับ ในฐานะที่ผมเองเนี่ยนะครับเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือ หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นโรงเรียนจ่าสื่อสารทหารเรือนั่นเองนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในโรงเรียนจ่าของกองทัพเรือนะครับทั้งเก้าสถาบันที่จะแบ่งแยกตามเหล่าต่างๆนะฮะของเราก็จะเป็นเหล่าสื่อสารเนี่ยนะครับก็ผมก็ได้มองเห็นโอกาสนะครับมองเห็นความมั่นคงมองเห็นความ ดีงามในเรื่องของการเข้ามาเป็นนักเรียนจ่าจะเห็นว่าเมื่อเข้ามาเป็นนักเรียนจ่าปุ๊บเนี่ยทางโรงเรียนทางกองทัพผู้บัญชาดูแลอย่างดีฮะทุ่มเททุกอย่างงบประมาณในเรื่องของการเรียนการฝึกการสอนให้น้องๆนักเรียนเหล่านี้ได้จบมาเป็นจ่าตรีที่มีคุณภาพเนี่ยนะครับผมก็ได้มองเห็นว่าอันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากแล้วก็ถ้าใครนะที่สามารถสอบผ่านเข้ามาเป็นนักเรียนจ่าในส่วนของกองทัพเรือได้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามีชีวิตมีอนาคตที่ดีรออยู่แน่นอนนะครับเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับตอนนี้ผมมีโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งนะฮะเป็นโครงการที่จะเปิดติวฮะกวดวิชานะครับเข้าเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือนะครับก็คือเป็นการติวแบบออนไลน์ฮะสำหรับน้องๆที่สนใจนะฮะที่ที่กำลังเรียนอยู่ชั้นม หก หรือเทียบเท่าเนี่ยนะครับหรือว่าถ้าเป็นน้องๆที่เป็นพลทหารที่กำลังรับราชการเป็นพลทหารอยู่ณปัจจุบันนะครับแต่ว่าจะจะปลดประจำการก่อนวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกห้าเนี่ยนะครับสามารถที่จะสอบเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือในปีนี้ได้นะครับปีนี้ตอนนี้เริ่มสมัครสอบแล้วนะฮะรับสมัครสอบแล้วนะครับสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้ในเว็บไซต์ของกรมยุทธศึกษาทหารเรือนะครับมีเว็บไซต์หรือว่าดูใน Facebook ก็ได้นะฮะพิมพ์เข้าไปเลยครับกรมยุทธศึกษาทหารเรือก็จะมีในเรื่องของขั้นตอนการสมัครสอบเข้าเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่นะครับรับสมัครมาตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมหกสี่แล้วก็จะเปิดรับสมัครแบบนี้ครับไปจนถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์หกห้านะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่อยู่ในระหว่างการรับสมัครสอบโอเคนะครับแต่นี้ในส่วนของการติวหรือการกวดวิชานะครับที่เป็นคอร์สที่ผมกำลังเปิดรับสมัครนักเรียนเข้ามาติวอยู่เนี่ยนะครับเราจะเริ่มติวกันตั้งแต่วันที่สามมกราคมหกห้า นะครับแล้วก็ติวเรื่อยไปฮะเรียนทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับเว้นหยุดพักวันอาทิตย์หนึ่งวันเป็นการเรียนแบบออนไลน์ฮะเพื่อเราจะ ตัดปัญหาในเรื่องของโควิดนะครับแล้วก็เป็นการช่วยน้องๆนักเรียนและก็ผู้ปกครองเนี่ยในเรื่องของการประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับพอไปเรียนออนไลน์เนี่ยคุณจะ save ค่าใช้จ่ายลงมาอีกเยอะมากๆเลยนะก็เรียนทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับช่วงเวลาตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงสามทุ่มของแต่ละวันนะครับตั้งแต่สามมกราจนถึงสามมีนาหกห้ารวมแล้วระยะเวลาเรียนทั้งหมดเนี่ยห้าสิบสองวันนะครับห้าสิบสองวันนี้เข้มข้นเลยฮะติวให้ในทุกวิชาที่ต้องใช้สอบเข้าเป็นนักเรียนจ่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เลยนะครับในส่วนของการสอบของปีนี้เนี่ยเขาจะสอบกันวันที่ห้ามีนาครับห้ามีนาหกห้าคราวนี้เราก็ติวจนถึงสามมีนาหกห้าเอาแบบเข้มข้น มันหยดติ๋งๆเลยเนี่ยนะครับจนถึงหยดสุดท้ายเลยฮะเน้นในเรื่องของการพิชิตข้อสอบครับด้วยประสบการณ์ของทีมงานอาจารย์ ทีมงานติวเตอร์นะครับระดับประเทศที่มีประสบการณ์ในการติวนะครับในในเรื่องของการสอบเข้าเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือโดยเฉพาะเนี่ยนะครับมาติวมาสอนให้แล้วก็จะชี้แนะชี้ช่องในเรื่องของการเก็งข้อสอบให้นักเรียนเนี่ยได้มีโอกาสนะครับอ่านหนังสือได้ตรงจุดมีเทคนิคมีวิธีคิดลัดสูตรลัดอะไรต่างๆพวกนี้นะครับที่จะมาติวให้น้องๆฮะแล้วก็ต้องบอกว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยประหยัดและถูกมากๆเลยครับ ผมเองเนี่ยนะครับตอนสมัยที่จะมาสอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหาร เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยตอนนั้นผมมาติวเหมือนกันฮะมาติวอยู่เดือนหนึ่งครับค่าใช้จ่ายตอนนั้น หมื่น กับอีกห้าร้อยบาท หมื่น กับอีกห้าร้อยบาทเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นี่ไม่น้อยนะครับเยอะมากเลยฮะตอนนั้นทองเนี่ยบาทละน่าจะประมาณ สี่พัน กว่าบาท ห้าพัน กว่าบาทเองนะ แต่นั้น หมื่น กว่าบาทในสมัยนั้นเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็มีน้องๆนักเรียนจ่าที่เรียนอยู่ปัจจุบันเนี่ยครับที่ผมไปสอบถามว่าเอ๊ะก่อนมาสอบเข้าเป็นนักเรียนจ่าเนี่ยมีได้ไปติวไปกวดวิชาอะไรไหมก็หลายๆคนครับส่วนมากก็เกินเกินครึ่งฮะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไปติวมาแล้วผมก็สอบถามว่าค่าใช้จ่ายในการติวเท่าไหร่ไม่ต่ำกว่าหมื่นครับไม่ต่ำกว่าหมื่นถูกสุดนี่น่าจะประมาณ หมื่นห้าพัน ที่ผมคุยมานะประมาณ หมื่นห้าพัน นะติวประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับก่อนสอบ หมื่นห้าพัน แต่ว่าคอร์สกวดวิชาที่ผมกำลังมาเล่าให้ทุกท่านฟังอยู่เนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายตลอดหลักสูตรนะฮะติวเนี่ยประมาณสองเดือนนะห้าสิบสองวันเนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายทั้งหมดเพียงแค่ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองฮะ อันนี้คือต้องบอกว่าถูกมากๆเลยนะครับแลกกับความรู้เทคนิควิธีการการทำข้อสอบ verb to เดา <laughs> จริงๆมันมีจริงนะฮะ verb to เดาเนี่ยคือสมมติว่าเราเจอโจทย์แล้ว มันคิดไม่ออกจริงๆอ่ะมันจะต้องเดาแล้วเนี่ยแต่ว่ามันจะมีหลักการในการเดาอยู่จะเดายังไงให้มีโอกาสได้ถูกได้มากที่สุด verb to เดามันจะอยู่ในเรื่องของที่เราจะติวกันเนี่ยแหละครับนะครับ หกพันเก้าร้อย บาทแลกกับสิ่งพวกนี้เนี่ยนะครับโอ้โหคุ้มมากๆฮะคุ้มกว่านี้หาไม่ได้อีกแล้วห้าสิบสองวันเต็มๆนะครับในการที่จะได้รับการติวการกวดวิชาแล้วเก็งข้อสอบนะครับจากสถิติของข้อสอบในปีที่ผ่านๆมานะครับตรงไหนออกตรงไหนที่ เป็นเหมือนกับเป็นข้อสอบที่ ออกทุกปีนะครับทางทีมงานคณาจารย์เนี่ยก็จะรู้ก็สามารถชี้แนะชี้ช่องให้นักเรียนได้แล้วก็จะสอนเทคนิควิธีการให้นักเรียนได้นะครับผมก็อยากจะมาแนะนำนะครับท่านผู้ปกครองหรือน้องๆนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับนะก็ลองดูนะครับการเป็นข้าราชการนะครับเป็นทหารเรือเป็นอาชีพที่มั่นคงมีเกียรตินะมีสวัสดิการนะครับมีอนาคตที่ดีรองรับนะครับและการที่จะเข้ามาเป็นข้าราชการได้เนี่ยแน่นอนครับคนจากทั่วประเทศมาแข่งขันกันเพื่อจะเข้ามาเป็นนักเรียนจ่าเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการแข่งขันที่ที่สูงนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมตัวเป็นสิ่งสำคัญครับการติวการกวดวิชาก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางลัดที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะเตรียมตัวได้ตรงจุดตรงประเด็นนะฮะอ่านหนังสือติวได้ตรงกับข้อสอบที่มีสถิติการออกได้มากที่สุดอย่างเงี้ยนะครับแล้วด้วย ประสบการณ์ของทีมงานคณาจารย์ระดับประเทศที่คัดสรรมาที่ติวให้น้องๆเนี่ยนะครับบอกเลยว่าคุณภาพเนี่ยแน่นอนเลยไม่ต้องห่วงนะครับประสบการณ์นี้การันตีเลยแล้วก็รวมถึงในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ประหยัดมากๆนะครับเพียงแค่ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองฮะตอนนี้เปิดรับสมัครแล้วนะครับสามารถสมัครได้เลยฮะก็ add ไลน์นะครับครูเทพสี่ศูนย์เก้าเจ็ดนะ K R U E T E P สี่ศูนย์เก้าเจ็ด add ไลน์แล้วทักมาถามผมโดยตรงก็ได้หรือว่าจะเข้าไปที่ Facebook Fanpage นะครับกวดวิชาบ้านครูเทพนะกวดวิชาบ้านครูเทพพิมพ์ค้นหาในใน Facebook ครับได้เหมือนกันฮะแล้วก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดขอใบสมัครสมัครเรียนได้เลยนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่มีความฝันครับคนที่มีความฝันไม่มีวันหยุดเดินแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
คนที่มีความฝันไม่มีวันเลิกรา แม้ต้องเจอปัญหามากมายแค่ไหน คนที่มีความหวังจะยังก้าวไป สู่เส้นชัย อีกไม่ไกล จะไปถึง